ใจ โอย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  อย่าเพิ่งดูซองเยอะๆก่อนดิ ซองกำลังเพิ่มเฮ้ยรู้จะไปปล่อยสิเออ เอาซองมาก่อนเอาซองมาก่อนสองซองสองซองแล้วเขย่าด้วยนะหนัก เส้นนี้มันต้องสิบบาทเท่าไหร่ตังค์อ่ะ โอเค อ่ะเส้นไม่ได้อยู่ อ่ะปล่อยเข้าไปเลยเออ
ทำไมทำไมซองเยอะจังอาจารย์
เอาแม่บ้านเจ้าสาวมีตังค์
ลองมาครับลองมา ขอชั่งน้ำหนักหน่อยดิ ไม่เป็นไรก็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 อันนี้ยกให้เลยแล้วกันนะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจริงไม่รู้วิธีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวางนะวางไปเดี๋ยวเราต้องเก็บตังค์ อ่า เดี๋ยวเราต้องจ่ายตังค์ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์เดี๋ยวมา
หนูจ๋า
เฮ้ย
เอาออกแล้วหนูอยู่ตรงนี้ลูก
สุดท้ายสุดท้ายดูเลย ชัดเจนเลยนะชัดเจนสุดท้ายแล้วต้องชัดเจน
นี่พ่อมาคุยเองนะ
เอาเป็นคู่ดีกว่า เพราะมันเหลือเศษมันไม่มันไม่สวยเป็นคู่ดีกว่าเป็นคู่
มั่นใจเลย
เป็นคู่ เป็นคู่เป็นคู่ดีกว่าเอาเป็นคู่ดีกว่านะ
โอเค
เป็นคู่ดีกว่า
เข้าได้ไหมเข้าได้ยัง ได้ใช่ไหม
เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
เฮ้ยเบา
เชิญเลยค่ะ
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า
เชิญเลยค่ะ
เอาไปถอดเดี๋ยวไปถอดไหนเดี๋ยวเก็บหมด
เชิญค่ะ
ป้าป้ามานี่มา มายุ่ง
เจ้าบ่าวมีการเตรียมตัวอย่างดี
เท่าแก่เท่าแก่
ทางนี้ค่อยๆรับนะทางนี้
ค่ะเชิญนะคะ ค่ะเรื่องงานยามดี
ค่ะ ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลย วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
วางเลยค่ะวางเลย
รับแล้วค่ะรับขันหมากแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะอ่าได้วางเลยค่ะ
ไม่ได้
ต้องหาชื่อ
โอ้ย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 
วางคู่กันวางคู่กัน วางคู่กัน รับรับวางคู่ไป ขนมวางคู่กับขนม
วางข้างหน้าก็ได้วาง
คู่กันเลยก็ลูก